คนที่ห้าเด็กหญิงไม้ค่ะ คนสุดท้ายเด็กหญิงแนนค่ะ
คุณครูคะ เด็กหญิงแนนไม่มีแม่ค่ะ
เอาเหรอลูก เอาถ้างั้นไหว้คุณครูแทนก็ได้เนาะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กหญิงแนนเป็นตัวแทนพูดเรียงความให้เพื่อนๆเป็นตัวแทนของเพื่อนๆนะคะ
เรียงความเรื่องแม่ แม่ของหนู เป็นคนที่บ้างานมากๆ ไม่เคยสนใจลูก ไม่เคยสนใจครอบครัวเลย แม่สัญญาอะไรไว้ ก็ทำไม่ได้เลยสักอย่าง ขนาดวันนี้ แม่บอกจะมา ก็ยังไม่มา และกับข้าวฝีมือแม่ก็ไม่เคยอร่อยเลยสักอย่าง แม้แต่ไข่เจียวก็ไม่เคยอร่อย หนูไม่เคยชอบกับข้าวฝีมือแม่เลยสักครั้ง แต่วันนี้หนูเข้าใจแล้วว่าที่แม่ทำเพื่อหนู แม่ทำเพื่อหนูจริงๆ แม่บอกกับหนูเสมอ ว่าอยากให้หนูเป็นคนดี เป็นเด็กดี และตั้งใจเรียนให้เก่งๆ วันนี้หนูเข้าใจแล้วว่า กับข้าวที่ไหน ก็ไม่อร่อยเท่าฝีมือแม่ แม่ลุกขึ้นมาทำให้หนูกินอีกครั้งได้ไหมคะ หนูอยากจะบอกกับแม่ว่า หนูคิดถึงแม่มากๆ หนูก็อยากจะกอดแม่ หนูรักแม่นะคะ แม่หลับให้สบาย นอนสลาหลับตาเถอะลูกแม่ อย่างอแงแม่สิซักผ้าออก นอนอ่อมป่องในอูสายไหม แม่สิไปตักน้ำนึ่งข้าว ได้กินเต้าละของแม่หวานหวาน นอนซะเด้อลูกหลา
เออเดี๋ยวกระดอกกระเดืออยู่นี่
มากินข้าวนำแม่ก่อนบักหลามา
โอ้
เร็ว
แนวเก่า
เบิ่งเนี่ยมีแต่แนวบักหลามากได้นี่มา
เอากินรวดกินรวดอันทางเงินมาจัก200นะลูก
เงินอยู่สายมันบ่มีดอกลูกมามากินข้าวซะก่อนมา
สิไปหาหมูนี่ เจ้าจะมาเว้าเด้อก็เห็นเจ้าซื้อเจ้าเมื่อนั้น
เอาจังไดจังสี่นะแม่ล่ะลูกกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ต้องมาเว้าเอามานี่ใส่เงินนั่นเอามานี่ เอามานี่โอ๊ย คือสิบ่มีเด้นี่ โอ้ยเอามา มึงบอกบ่มีบ่มีบ้านมึงบ่นี่ ตัวกูเด้อไอ้เฒ่าเด้อ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจักบาทซะบ่เว้าดูแต่อายนี่เนาะ
โอ้ยโอ้ ละนอนสะเดอเดอละ หลับตาเอ้ยแม่สิกอม เจ้าฟังมาแต่น้อยจนได้ว่าใหญ่มา จนว่าแม่นั้นน่าเฒ่าแก่ชรากาล เลี้ยงลูกหลานหลายคนแต่ข้าวละยังน้อย แม่นี่คอยเพียรเลี้ยงเพียงดวงตาดอกของแม่
เออ
คือพ่อหักน้อง
มาแล้วมาแล้วอุ้ยสาจักหน่อยเลยเดี๋ยวนี้ ว้าผู้สาว ได้
แน วได้ดียกให้บุตรตาได้ว่าสู่อัน
เอาของมาก่อนนะลูก มีอยู่บ่
และในโอกาสนี้นั้นแม่สิกล่าวเป็นคำสอน
เอา ไปเจ้ามาอย่าง
เป็นบทกลอนลำมา
ไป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 
ให้จือจำเนาะเอาไว
เดี๋ยวเคลียร์เองเอาเคลียร์เอง เจ้ามาเฮ็ดหยังเล่าผ้าเจ้าเล่ามาเฮ็ดหยังไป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 
้ ด้วยหัวใจฮักยิ่งจากใจจริงดอกของแม่
ไป เดี๋ยวเอาขอเคลียร์แป๊บหนึ่งแป๊บเดียว เออเออเออสิเมื่ออยู่ดอกไปไปไปก่อนเดี๋ยวข่อยไปกับหมู่ก่อนไป
คื อความหักน้อเทียงแท้หาแนวเทียบกับบ่ปาน
ไปอยู่ไปอยู่มาเพื่อนมามามา
ลูกแม่เอ๋ยเจ้าอย่าได้ขี้ข้านให้บอกง่ายฟังความ
เออสิละ
ให้สำรวมคำจาก่อนสิพาที่ตา เราเบาคำหวานอย่ามีสม ใส่อารมณ์ไม่ตั้งเทียงโอ้ยเดโน อย่าได้เถียงโน และหายมันดาเจ้าให้เราฟัง และย้ำลูกผิดพลาดพังพ่อแม่อภัยเบิด ฮักบ่มีจางหายลายลงนอพอดี และมีแต่คำสอนสี่แนวใดดีแม่บอกกล่าวโอ้ยเดโน ใหญ่เป็นเบาเป็นสาวยามเจ้ามีคู่สอนอย่าลืมแท้แม่อยู่เฮือน แล้วเจ้าอย่าได้ขาดเคลื่อนเบื่อนายนอเหมือนนี้ ถึงบุตรตาถึงบุตรีให้เราจำจนเกลี้ยง และให้เจ้าคอยเพียรเลี้ยงสองเขือพ่อและแม่โอ้ยเดโน ย้ำเพิ่นเฒ่าแก่แล้ว
โอ้ย
คือกบไม่
เอิ้นเฮ็ดหยังเนี่ย
ไก่ฟัง
คนกำลังนอนอยู่แหม
อ่อง
มาและบ่ลูกหล่ะ
หยัง เอิ้นข่อยเฮ็ดหยัง
อย่ามานี่มานั่งใกล้ๆแม่ดูลูกคำ
โอ้ยมันก็ตื่นแหม
ให้แม่เว้านำแหน่จักความลูกหล่ะ
มันเป็นจังได๋เดี๋ยวนี้ มันว่าไอจอกๆจังเดี๋ยวนี้ มันเป็นหยัง
แม่นี่ก็เฒ่าแล้วจักสิตายมื้อใดเด้อลูกหล่ะ
ว่า
แม่ขออิหยังบักหล่าได้จักคำได้บ่
เอออีหยังล่ะก็เว้าติล่ะ
บวชให้แม่แหน่เป็นหยัง
วาย สิมาให้ข่อยบวชจังได ข่อยก็หาเลาะหาแหละอยู่แม่ข่อยบ่ทันจะบวชอยู่แม่
พ่อให้แม่ได้ก่อสร้างผ้าเหลืองบักหลาแหน่เป็นหยัง
หวายคันแม่นเจ้าป่วยเจ้าก็ไปโรงพยาบาลพูดจะมาบอกข่อยบวชมันสิเศร้าซะบ่
คือเว้ายากแท้เว้ากับน้องดูล่ะลูก
โอ้ เจ้าก็บอกแม่เราไปโรงพยาบาลติล่ะ
มึงก็เว้ายากแต่หำอีแม่เพิ่นบอกเพิ่นขอเทื่อเดียวเทื่อสุดท้าย มึงกับลูกชายล่ะหมู่เอื้อยนี่เขาก็บวชบ่ได้หำมึงฟังอีแม่เพิ่นแหน่ เฮ็ดจังใดล่ะบัดหานี่เพิ่นขอไว้แล้วมึงก็เป็นผู้เป็นคนแหน่ใหญ่แล้วหูจักคิดหูจักทำแหน่
เออ
เจ้าของใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
เออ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 
อย่าสิเออซื่อๆเฮ็ดให้เพิ่นบ่ก็รับปากเพิ่นซะก่อน
สามมือสามมือ ข่อยบวชให้ เออเออเอาสามมือเจ้าเศร้าเว้าข่อยสิไปหานอน
เออ
พาเราไปโรงพยาบาลพุ่น
น้องมันรับปากอยู่แม่
หัวใจบ่เออ
มันเว้าซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วล่ะเนาะปะเฮาไปหาอันมือหาเลิกหายามให้มันมือบวชเนาะแม่ปะ
เราฟังเอาเด้อไอ้น้องท้องถิ่นดินอีสาน สุขสำราญกันเบิดบ่หนอคุณฟ้า ละไผผู้ดีมีนา ลูกหลานพากันตุ้มโฮม ละไผผู้ทุกข์ยากไทยลูกหลานใส่ บ่ลำแยง
มาเด้อลูกหลานบ้านเฮามาเอาบุญบวชเด้
ละปล่อยให้สองเท่าแลง
อ มาบักหลามา
แล้วปล่อยให้สองเท่าแลงบัดแหงทุกแสนเข็นเดโน
ลูกสิได้บวชให้ละเด้อบัดนี้
เห็นมาหลายพ่อแหงจังแต่งก่อนเอามา
มายายแอน
เว้า
โอ้ย
และให้สงสารย้ำยายเท่า คิดเห็นข่าวเล่าตุ้ม
เอ้ยอ่อนซ่อนพ่อนาคเออเป็นผู้เป็นคนละบัดนี้
ละตั้งแต่แม่ตั้งแต่พ่อ ตั้งแต่ข้าวยังน้อยน้อ
ตั้งใจเอาเด้อหำเด้
ย
อ
โอ้ยจนได้ แม่นใหญ่มา
ดีใจนำเด้อแม่แอนเด้
เด้อละคำน้อ
อ ลูกชายสิบวชทดบุญแทนคุณ แทนค่าน้ำนมเอาตาผมลูก
โอ้ยนาโอ้ยน้อยละนา
อีแม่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 จะไปหยัง เอาอีแม่ เจ้าเป็นหยังแม่
เป็นหยังคะเนี่ย
แม่เฮ้ยเออโรงพยาบาลให้แน่ไปเออโรงพยาบาลให้แน่เร็วๆอีแม่อีแม่
เป็นหยังคะเนี่ยยายแอน
เจ้าเป็นหยังอ่ะ เอาเอ้ยเอ้ยเบิ้งสมัยเอ้ย
ยายแอนเอ้ย
โรงพยาบาลเนี่ยเบิ้งสมัย เบิ้งให้ข่อยแน่เร็ว อีแม่ อีแม่ เจ้าเป็นหยัง เราเป็นหยังไง เจ้าเป็นหนาจังสัน อีแม่
บักหลา แม่ตัวเบิดลมแล้ว
อีแม่ เจ้าคือบอกจังสี
พัฒเนนผ่าเหลืองลูกซ้ำแม่เอ้ย
จะฟื้นขึ้นมาสมัยอีแม่ ข่อยเป็นคนดีเจ้าแล้วนี่
ลูกบวชให้แล้วได้แม่แอนเปิ้นขึ้นมาเถอะแม่
อีแม่ จะฟื้นสมัย
แม่เอาไปดีแล้วลูกหลา
คนดีเขาก็ผิด เราอยากค่อยก็เศร้าอะไรเลย
แต่รู้ตนซะ ว่าสิบวช ตอบบุญแทนคุณให้แม่ทดแทนค่าน้ำนมให้แม่ได้กอชายผ้าเหลืองเบิ่งแยง ก็ได้บวชจูงแม่สำนอบักหลาเอ้ย
ลูกก็สิได้บวชให้แม่เทื่อสุดท้าย สิตั้งใจศึกษาพระธรรมเด้อ
ตั้งใจเอาเด้อล่ะ ทำใจสา ในแม่เฮาก็ไปแล้ว อ่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ้านเขาเบิดสุผู้สุคน ซอยกันเด้อบัดที่นี่จัดการจัดงาน เอาผ้ามาปกมาคลุม แต่งตนแต่งตัวให้แม่สวยงามเป็นครั้งสุดท้ายเด้อ โอ้ยตอนนี้ตนสาดเนาะแม่แอนเอ้ย เอาปกหน้าเลยลูกปกหน้าโลด อย่าให้น้ำตาถึกแม่เด้อ ตอนนี้ตนซะ บ่เห็นผ้าเหลืองลูกซ้ำ คนตายหนีแขนคอสุบานยางเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาเพิ่นก็จังว่ายัง มาเด้อลูกพระใหม่บัดนี้มาเฮ็ดพิธีขอขมากรรมแม่ ผ้าขาวผ้าน้ำผ้าข้าวหวานหามาให้แม่กินเป็นเทื่อสุดท้าย ลูกบวชให้ละเด้อแม่แอนเอ้ย
โอ้ยอีแม่เอ้ย ไปดีซะเด้อ บักหลาบวชให้อีแม่แล้วเด้อเฮ็ดให้สมใจแล้ว เป็นคนดีของเอื้อยกับอ้ายแล้วเด้อ
ขอขมากรรมเด้อลูกพระเอ้ย
แนวอยากแนวกินที่แม่มักบักหลาก็หามาให้ ไป เขาว่าลงมาเก็บ ลงมาทำไมวะ อีแม่
ทำใจซะลูกพระทำใจซะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นวัฏสงสารของชีวิตมนุษย์ของเฮา บ่ว่าผู้ใดก็แล้วแต่สูงต่ำดำเตี้ย ความตายเป็นหนทางสายหนึ่งที่ทุกคนจะต้องย่างผ่านบ่ว่าไผก็ตามเกิดมาแล้วต้องตายเบิดซุคน ขอให้ลูกพระตั้งใจสืบสานอภิธรรม ฟังธรรมฟังสอนนะคะปฏิบัติ ระลึกถึงคุณบิดามารดาและนึกถึงแม่สร้างบุญสร้างกุศลต่อไปเด้อลูกพระเด้อ
ถ้าชาติหน้ามันมีจริง ขอให้บักหลากับเอื้อยอ้าย ได้เกิดเป็นลูกอีแม่อีกเด้อ
ขอขมากรรมนะแม่แอนเด้อ
งานโชว์งานนี้ เป็นคติสอนใจ สอนให้ฮู้ว่า ลูกคนใดที่ยังมีแม่ พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ให้ตั้งใจ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อของแม่ บางคนอาจจะบ่ได้อยู่กับแม่ มีโอกาส กลับมาตอบบุญแทนคุณ หรือแม่นกลับมาบ่ได้ก็โทรให้กำลังใจ ยามเฮาหาได้5 บาท 10 บาทก็ใส่ตีนใส่มือให้เพิ่น อย่าให้มื้อนั้นมันสายเกินไป คือจากงานโชว์งานนี้ จากหัวใจของแพรวพราวซึ่ง ตอนนี้ ก็บ่มีแม่แล้ว ถึงแม้ว่า ตอนที่แม่มีชีวิตอยู่เฮาก็เฮ็ดดีเต็มที่แล้ว แต่มื้อนี้ยังมานั่งเสียดายอยู่ นั่งกินข้าวแลงกับแม่ นั่งกินข้าวกับพ่อกับแม่นับเทื่อได้ เพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีโอกาส เพราะฉะนั้นแล้ว ลูกคนใดที่เบิ่งโชว์นี้อยู่ อย่าลืมให้ความสำคัญบุพการีพ่อแม่ที่เลี้ยงมาพาใหญ่ บ่ว่าสิเป็นวันใดๆ อย่าเลือกว่าเป็นวันแม่ อย่าเลือกว่าเป็น เทศกาลต่างๆ ให้เฮ็ดดีให้มีจิตสำนึก กับพ่อแม่ผู้มีพระคุณ และในโอกาสนี้ก็ขออวยพร ให้แม่ทุกๆคนทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน แสงทองฟินแลนด์ขออวยพรให้แม่ทุกท่าน มีความสุขเบิดสุผู้สุคน เสียงปรบมือให้งานโชว์งานนี้นะคะ